อย่าให้ครอบครัวคุณพังจากการใส่ใจกันน้อยเกินไป ถ้าวันนี้คุณกำลังคิดว่าการที่คุณไม่มีเวลาให้ครอบครัว นั่นเป็นเพราะว่าคุณก็กำลังทำเพื่อเขาอยู่ไง คุณอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ได้เรียนโรงเรียนที่ดีขึ้น คุณก็เลยต้องทำงานมากๆ ต้องบอกว่าเมย์เข้าใจเลยนะคะ เพราะตัวเมย์เองเมื่อก่อนก็เคยเป็นแบบนั้น จากการที่ลุยงานหนักๆ จนใส่ใจกันน้อยลง เลยทำให้ครอบครัวเกือบพัง คือต้องเล่าแบบนี้นะคะว่าเมื่อก่อนพอเมย์ทำงานเยอะๆ จากการทำธุรกิจที่หลายอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เลยทำให้ครอบครัวเริ่มห่างเหินกัน ปัญหาที่ตามมาก็คือ ลูกเริ่มติดเกม พ่อเริ่มกลับดึก แม่ก็บ้างาน พอเวลามาเจอกันปุ๊บ ทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองมากขึ้น เลยทำให้ปัญหาของครอบครัวเริ่มตามมา ไม่ว่าจะเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันมากขึ้น ทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข จนคิดว่าเราไม่เหมาะสมกัน เราน่าจะอยู่ด้วยกันต่อไม่ได้ ก็เกือบจะแยกทางกันอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็เมย์ก็ได้สังเกตเห็นนะคะว่าทุกๆครั้งของการมีความทุกข์หรือการทะเลาะกันเนี่ย เมย์ได้เห็นแฟนเนี่ยคือเขานั่งดูคลิปเก่าๆจากการที่เคยได้ไปเที่ยวกัน ไปมีกิจกรรมร่วมกัน ไปทานอาหารด้วยกันของครอบครัว แล้วเขาก็นั่งยิ้ม ตัวเมย์เองก็เหมือนกันในทุกๆครั้งที่มีความทุกข์หรือว่ามีปัญหาครอบครัว เมย์ก็จะดูรูปเก่าๆที่เรามีความสุขด้วยกัน ที่ไปเที่ยวกัน ไปทานอาหารกัน รู้สึกว่าวันนั้นคือเรามีความสุข พอเราได้เห็นภาพนั้นอีก เราก็ยังมีความสุขอยู่ ก็เลยรู้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่รักกัน แต่เป็นเพียงเพราะว่าเรามีเวลาให้กันน้อยลง เมย์ก็เลยวางแผนว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีให้เรามีความสุขมากขึ้น ให้ครอบครัวของเราเนี่ยไปต่อกันได้ เมย์เลยทำแบบนี้ค่ะทุกคน ก็คือวางกฎสามบอให้กับครอบครัว บอแรกคือ แบ่งเวลาให้ชัดเจน แต่ละหนึ่งเดือนเมย์จะแบ่งเวลาให้ครอบครัว เดือนละ สามถึงห้า วันทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็สองเลยคือเบรกโลกโซเชียลนะคะ ในขณะที่เรามีเวลาให้กันทุกๆคนในครอบครัวนะคะ ทุกคนก็คือจะไม่เล่นโซเชียลนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีเวลาจุ่มตัวมีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็เติมเต็มความสุขให้กันมากขึ้น แล้วก็สามเลยคือบ๊ายบายงานช่วงวันหยุดวันพักผ่อนของเรานะคะ เราจะต้องไม่ทำงานใส่ใจครอบครัวให้เต็มที่ เลยทำให้ครอบครัวของเมย์มีความสุขมากขึ้น จากการที่วางแผนวันนั้นส่งผลให้วันนี้ทุกอย่างดีขึ้นมากๆ ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วเราเองก็มีความสุข พอเรามีความสุขปุ๊บ เราก็มีพลังในการทำงานมากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับงานทุกๆอย่างที่เราทำมากขึ้น พอข้างในมันดีข้างนอกก็ดีตาม ครอบครัวมีความสุข ธุรกิจก็ค่อยๆเติบโตขึ้น โดยเฉพาะตัวเมย์เองนะคะ ทำธุรกิจรีสอร์ท ซึ่งเป็นธุรกิจที่ เมย์เข้าใจลูกค้าดีมากๆนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนครอบครัวเราก็เคยพังจากการที่ไม่ได้ใส่ใจกัน แล้วลูกค้าทุกๆคนที่มาพักที่รีสอร์ทของเราเนี่ย เรารู้เลยว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เมย์ทำทุกๆส่วนของรีสอร์ทให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นมีห้องพักที่สะอาดบรรยากาศดีนะคะแล้วก็มีครบวงจรไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในทุกๆจุดสัมผัสนะคะเพื่อให้ลูกค้าหลายๆคนที่กังวลกับสถานการณ์ช่วงนี้ได้เที่ยวร่วมกันกับครอบครัวได้มีความสุขมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของเมย์เติบโตขึ้นแล้วก็ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นหากตอนนี้ถ้าคุณกำลังติดปัญหาเดียวกับที่เมย์เคยติด ธุรกิจก็ไม่ปังครอบครัวก็ไม่เข้าใจเพราะคุณไม่มีเวลาให้ คุณลองกลับไปทบทวนตัวคุณเองดูนะคะว่าบางทีครอบครัวของคุณอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนอกจากการใส่ใจจากคุณ เพราะฉะนั้นลองเอากฎสามบอของเมย์ไปปรับใช้ก็ได้นะคะอันดับแรกเลยคือแบ่งเวลา สอง เบรกโซเชียล สาม บ๊ายบายงานค่ะในช่วงที่เรามีเวลาให้กันก็จุ่มตัวใช้เวลาร่วมกันให้เต็มที่เพื่อที่ครอบครัวของเราจะได้มีความสุขพอข้างในมันสุขเดี๋ยวข้างนอกก็สุขตามมาแล้วเราก็จะลุยงานของเราได้เต็มที่นะคะธุรกิจของเราก็จะเติบโตขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเมย์เชื่อว่าที่สุดของทุกๆคนคือครอบครัวนะคะแล้วก็อย่าให้ครอบครัวของคุณพังเพราะการใส่ใจกันน้อยเกินไป ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนี้ไว้ได้เลยนะคะเวลาเมย์ลงคลิปให้ความรู้ดีๆจะได้ขึ้นแจ้งเตือนค่ะ